ความหักมาแลนตุ่มมันคือซุ่มงุ่มหัวความหักมาบ่พ่อคือกระท่องุ่มไว้บัดนี้มาฟังนิทานก้อม เรื่องบ่สมหักบ่สมแพง หมอนี่กับคนบ้านนอกบ้านนาผู้เบาไทบ้านนี่ล่ะแต่งตัวปานผู้เบากรุงเทพ กะใครแน่อย่าดอกรออยู่ย่ามมันอยู่ผู้เดียวมัน เป็นคนมักร้องเพลงมีความใฝ่ฝันอยากเป็นนักร้อง ผู้สาวก็มักนำเขาอยู่ดอก มาเบิ่งเจ้าของได้มักผู้สาวก็เลยมักอีน้องเบ้ ไปเป่าหูทาไหนบุอีน้องเมก็เล่นน้ำเบ้าน้ำจนว่าฮักกันแพงกันบุละ ไปซ้ายมาใส่กับไปน้ำกันติดกันอ่อนตอนไทยบ้านไทยเมืองก็ก็ซาแล้ว มักลังมักกับอีน้องเม ไปเป่าหูทาไหนบุเขาจังมัก ติดข้าล่มลังแล้วอีดอกเมนี่ก็เลย มีหูบ่ว่าอ้ายฮักเมซ้ำใด ซ้ำฝ่าพุ่นเด้อ้ายสิหัดร้องเพลงเก่งๆไปอัดแผ่นเสียงดังมาหาเงินได้อ้ายสิซื้อหมูมาให้เมเลี้ยงขายหมูแล้วอ้ายก็สิสร้างเรือนหอให้เมอยู่ เว้าไปแล้วมันก็เว้าคืออยู่ได้ล่ะอืมก็ย้อนผู้สาวมักมันดอกเมบ่อยู่เด้อเรือนหอเมย่านมันพาหอละตกพะนะผู้สาวว่า เฮ้ยบ่แม่นเรือนหอจังจันเรือนหอห้องวิวาห์นี่แหม่โอ้สันจี ก็เว้ากันคุยกันไปแล้วแนวใดสิดีแนวใดสิให้ผู้สาวมามันก็เว้าไปแตะบักทิดลังอืมแต่ว่าความฮักนี่มันก็บ่แน่นอนดอกอืมอยู่ไปอยู่มานี่ ก็มีบักมือที่สามตัวบาทนี่ บักเต้าคือมัน ลูกก็ยังเมาคุ้มวัดนี่แหละบ้านเดียวกันกับอีน้องเมกับบักลังนี่แหละ นักเรียนนอกตัวหมอนี่ พ่อยังเมาส่งไปเรียนอยู่ประเทศลาวสามสี่ปีพุ่นเด้ กลับมาบ้านก็ว่าเห็นอีน้องเมแล้วมักเขาเด้อบาดอีนางนี่ก็เลย เห็นเขามีรถเก๋งรถจัง ที่แรกอีน้องเมมันก็บ่ยอมรับดอกเอาไปเอามามันก็ จำนวนโดยหลักฐาน เห็นภาพมันบาดหูบาดตา บาดใจ กูก็บ่กลับจับใส่กระตอดนี้แล้วอีน้องเม อวยทางใจไปทางว่าเตาบุญแล้ว ปักลังก็ได้แต่เสียอกเสียใจห้องไงไก่ขัน หมู่พวกกับปอบปะล้มอยู่ หักอกหักใจทำว่าเอ้ยโป่งซะ เอาจะให้จะให้โอ้ยกินยังอยากเอาดิกินเหล้าดิเนี่ยมันจะเศร้าขึ้นหอดเขาดิกิน บ่อยากเฮ็ดจังได๋ก็บ่อยากเอาลองเบิ่งนี่มึงเสียกูเลยเอ๊ะก็ยังว่าบ่อยากห้วยบักปอบยำมันนี่แม่นเรากูเฮงแพงนี่แม่ เอ้าเฮ็ดจังได๋ก็บ่ได้แล้วหมู่พวกเขาก็อุกอังทางฟ่วงนำ น้ำก็น้ำว่อนเขาเขาก็บ่ขึ้นมาแล้ว นี่ เป็นหยังคือเฮ็ดจังซี่ใส่ว่าสิฮักอ้ายผู้เดียว ก็ฮักอยู่ได้ละตอนนั้น แต่ว่าตอนนี้บ่ฮักแล้วแม่ย่านแม่ได้เลี้ยงหมู ฮักไอ้พินดอก ทำใจก็ทำยากหักอกหักใจก็เฮ็ดยากแล้วบักหรั่งก็เลย พยายามแล้วที่เอาผู้สาวขึ้นแต่มันก็ สายไปซะแล้วบักหลาเอ๋ย อีน้องเมฆก็ไปก็บักเตาออดหลอด เก็บเรื่องเล่าที่ฝังเนื้อฝังใจไว้มากลั่นกรองออกมาเป็นบทเพลงร้องให้ฟังต่อบาดนี่ก็คือของมันจะดอกฟังเบิ่งว่าสมอ้ายฮัก